รอมแพงขอรับผิดไว้เอง หลังพรหมลิขิตโดนติงเรื่องนี้ คัมแบ็กแบบสมศักดิ์ศรีสำหรับละครพรหมลิขิตทางช่องสามที่สร้างเรตติ้งสุดปังมาตลอดตั้งแต่ตอนแรก อย่างไรก็ตาม แม้เสียงชมจะดังสนั่น ก็ใช่ว่าจะไม่มีเสียงติติงมาให้เห็นกันเลย อย่างเช่นในตอนล่าสุดที่ออกอากาศในวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานั้น ก็มีชาวเน็ตออกมาบ่นว่าทำไมละครเดินเรื่องมาจนตอนที่หกแล้ว ถึงยังไม่ให้พุดตานและเกศสุรางในร่างการะเกดได้เจอกันสักที จะยืดเยื้อไปไหน คนดูลุ้นจนขี้เกียจลุ้นแล้ว ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้รอมแพงผู้เขียนนิยาย ลั่นขอน้อมรับผิดไว้เองทั้งหมดเลย โดยเธอชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์ว่า อีฉันขอรับความผิดนี้ไว้เองเจ้าค่ะ ในนิยายปาเข้าไปกลางเรื่องเลยเจ้าค่ะ กว่าคุณหญิงการะเกดจะเจอพุดตาน อาจารย์สัญญายังแอบบ่นกับอีฉันว่าทำไมเจอกันช้า คนดูน่าจะอยากเห็นสองคนนี้เจอกันเร็วๆ อีฉันผิดเอง โบยอีฉันเลยเจ้าค่ะ เบยเลยเจ้าค่ะ อีฉันผิดไปแล้ว แฮชแท็กพรหมลิขิต อี พี หก นี่ไม่ได้นึกถึงเลยค่ะว่าช้าเกิน เพราะมัวเมากับการเล่าเรื่องแม่พุดตานกับพ่อฤทธิ์อยู่อะค่ะ แต่คิดว่าอาจารย์สัญญาจะปรับให้เจอกันเร็วกว่าในนิยาย น่าจะเจอกันพรุ่งนี้ ใครที่รอให้คุณหญิงการะเกดเจอกับพุดตาน ห้ามพลาดนะคะ